ดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาวนอนคือเก่าค่ะก็ส้นเก่าคนเดิมนะ เพิ่มเติมกับพ่อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนะเพิ่มเติมคือความแซ่บมาเบิ่งว่ามื้อนี้สาววานรได้อิหยังสู่พี่น้องกินนะคะได้ซุปบักมี่ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นซุปบักมี่เป็นบักมี่ต้มกระป๋องเนาะสาวนอนไปเห็นเพิ่นขายมาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันสาวนอนก็เลยซื้อมานะคะลองมาซุปเบิ่งก็ใช้ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เนื้อแดดเดียวค่ะ อันนี้อัน ซุกินี่ลวก มีหอมมีอันบักทั่ว มีหอมแดงนะ อืม ผักซื้อจากสวนเขา อืม เนื้อพี่น้อง <coughs> หิวข้าว อืม อืม แซ่บพี่น้อง บ่ต้องต้มโดนเพราะเจ้าต้มมาแล้วนะคะ ถ้านอนครัวอัน หัวอีหยังล่ะ ง่าใส่น้ำแล้วก็ใส่ปลาทูค่ะ โอ้ข้าว ขนุนนะ อือหือ มาทั่ว ผักก็พอได้เก็บกินพี่น้อง <coughs> อากาศมันอยากเย็นมันละเฮ็ดให้ผักไทยแบบไม่โตนะคะ เรื่องมือก็หนาว ก็เดือนเดือนกรกนี่เดือนมิถุนาแล้ว อากาศปีนี้ร้อนจ้า ร้อนร้อนหนาว ทำให้ผักไทยไม่ค่อยอยากโตนะ มักเลยค่ะไม่ได้กินโดนสาวนอน สาวนอนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบมาจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันได้อพี่น้อง หักกันน้อยแต่หักไปนั้นโดนนะจังใดก็ขอบคุณมากๆค่ะจังใดกับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดแชร์สาวนอนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย